Shadowyfancy ครับ บันทึกลึกลับครับผม
ตอนสุกิมะ โอนนะ เรื่องนี้เล่าถึงชายหนุ่มคนหนึ่งที่ย้ายมาโตเกียวเพื่อเข้าเรียนมหาวิทยาลัย เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณหนึ่งเดือนหลังจากเขาเริ่มเรียน ขณะที่เขากำลังพักผ่อนอยู่บ้านตามลำพังเหมือนเคยหลังเลิกเรียน โทรศัพท์ของเขาก็ขึ้น สวัสดีครับ นี่ผมเอง ซึ่งปลายสายเป็นเพื่อนสมัยมัธยมปลายที่อยากจะมาขอพักค้างคืนที่ห้องเขา ตอนแรกเขาปฏิเสธ แต่เพื่อนก็ยังยื้อ จนสุดท้ายเขาก็ยอมให้เพื่อนมานอนด้วย ห้องของเพื่อนอยู่ห่างออกไปเดินเท้าประมาณสิบนาที ในเขตซูงินามิ เขาต้องเดินไปรับเพื่อน เมื่อไปถึงบ้านเพื่อนแล้วเข้าไปข้างใน เขาก็ต้องตกตะลึงกับสภาพที่เห็น รอยแยก รอยร้าว และช่องว่าง ทุกๆรอยถูกปิดทับด้วยเทปใสหมด อ่า ขอบคุณมากนะที่มา เสียงของเพื่อนฟังดูหมดชีวิต ขณะที่ขอบคุณเขา ตอนมัธยมปกติเพื่อนคนนี้ร่าเริงแจ่มใสเสมอ อะไรเกิดขึ้นกับเขาในเวลาอันสั้นนี้หนอ ชายหนุ่มคิดสงสัย อย่างไรก็ตาม เพื่อนของเขาก็ไม่ยอมเล่าอะไร นอกจากคำตอบที่เลี่ยงเลี่ยง เดาทางไม่ได้ และเขาก็ไม่สามารถเค้นเอาคำตอบที่ชัดเจนได้เลย คืนนั้นเพื่อนของเขาดูเหมือนจะหวาดกลัวอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลา เขาพึมพำซ้ำๆ ขณะหลับไปว่า มันมองฉันอยู่ มันมองฉันอยู่ หลังจากกลับไปได้ไม่กี่นาที เขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นอีก เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นตลอดทั้งคืน รุ่งเช้า เพื่อนขอบคุณเขาด้วยน้ำตา ด้วยความที่คิดว่าการกระทำของเพื่อนแปลกประหลาด ชายหนุ่มจึงกลับบ้าน แต่พอไปถึงเขาก็รู้สึกเหมือนมีคนมองเขาอยู่ แน่นอนว่าเขาอยู่คนเดียวและไม่มีสัตว์เลี้ยงด้วย คิดว่าตัวเองแค่คิดไปเอง เขาจึงไม่ได้กังวลอะไรเป็นพิเศษ วันรุ่งขึ้น ขณะที่กำลังพักผ่อนอยู่บ้าน เขาก็รู้สึกอีกครั้งเหมือนมีคนมองเขาอยู่ เขาเป็นคนเดียวในห้องและอยู่ชั้นสาม ดังนั้นจึงค่อนข้างลำบากที่ใครจะมองเข้ามาได้ ด้วยความคิดที่ว่าอาจมีใครซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้า เขาจึงเดินไปเปิดดู แต่ก็ไม่มีอะไรผิดปกติอยู่ข้างใน อย่างไรก็ตาม ความรู้สึกเหมือนถูกมองยังคงอยู่ต่อไปอีกหลายวันหลังจากนั้น วันหนึ่ง ขณะที่เขามองไปยังทิศทางที่รู้สึกได้ถึงสายตาจู่ๆ เขาก็เห็นมัน ผู้หญิงคนหนึ่งมองเขามาจากช่องว่างเล็กๆ ระหว่างเฟอร์นิเจอร์ลิ้นชักกับกำแพง อา เขาส่งเสียงกรีดออกมาและเหมือนกับเพื่อน สุดท้ายเขาก็คลั่งปิดทุกช่องว่างในห้องด้วยเทป แม้จะเป็นแบบนั้น ผู้หญิงลึกลับคนนั้นก็ยังคงมองเขามาจากช่องว่างต่างๆต่อไป และนี่คือเรื่องราวของสุกิมะโอนนะ ที่นำมาเล่าให้ฟังใน อี พี นี้ ขอบคุณที่รับฟัง พบกันใหม่ อี พี ถัดไป